ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใดหากคำตอบเธอคือไทยแล้วหมายถึงชาติเดียวกันคือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพันย่อมมีหลายอย่างในบ้านที่ต้องช่วยกันดูแลจะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกันมีหลักให้เรายึดมันและนั่นก็คือแก่นแท้จิตวิญญาณไทยอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ให้แก่อายุที่ร,รม ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงนั่นคือความหมายตรงตรงยังคงเป็นเสาหลักคำให้ไทยเป็นไทยอย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไรความเหลื่อมลำ้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจจากใจที่กลา้า เห็นศัตรูคอรับฉันจงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมานแผ่นดินไทยศรัทธาความดีรักษามืขีกันไว้ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง